ในโลกแห่งเกม MOBA แห่งหนึ่งที่มีตัวละคร meta เรียกได้ว่าแทบจะเป็นตัวเดิมทุกซีซั่นซีซั่นซีซั่นไป จนกว่าตัวละครตัวนั้นๆเนี่ยจะโดน nerf แบบหนักมากจนเล่นไม่ได้จริงๆ เราก็จะเห็นตัวละครนั้นโลดแล่นอยู่ในการลง rank แทบจะตลอดเวลา หรือแม้กระทั่งการโดนแบนก็ว่ากันไป และก็ไม่วายที่จะมีคอนเทนต์ตัวละครแก้ทางตัว meta และวันนี้ผมก็นำเสนอไอรอนแมนเดี๋ยวไม่ใช่ ผิดค่าย WonderWoman แก้ทาง Hayate and Riktor
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขายไอเทมโค้ดเกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
Let's go do this สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนิเชอร์คนเดิมกันเลยกัน Just4Game นะครับผม โอเค วันนี้ก็มากด rank solo นะฮะ แล้วเราก็เจอตัว meta ที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแม่งโอ้โห ได้ไป 3 ตัวกันเลยนะ Riktor Hayate Ryoma ฝั่งเราก็มี meta เหมือนกันนี่ซาต้าแต่มึงดูยศซาต้ากูซะก่อน <laughs> เรียกได้ว่าเล่นวันเดอร์แก้ทาง Riktor เนี่ยผมทำมาบ่อยอยู่นะท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่ค่อยได้อัดคลิปนะคือแบบนอนเล่นนี่แหละเล่นธรรมดาไปลง rank กด rank ขำๆฮาๆไปเนี่ยท่านผู้ชมคือเจอ Riktor หลุดมาบ่อยมากแล้วผมก็วันเดอร์ไปแก้บ่อยนะฮะแต่ยังไม่ได้ทำคลิปแบบว่าวันเดอร์แก้ Riktor เลยแบบจริงๆจังๆนะ โอเค ฮึบปั๊บไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอุ้ยช่วยเพื่อนอย่างนั้นเหรอ carry เรา low ทั้งสองเลยนะ เฮ้ยแต่มัน up หนึ่งมาก่อนใช่ไหม up หนึ่งมาก่อนใช่ไหมพ่อหนุ่มหัวแดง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  <laughs> เฮ้ย Riktor ก็ไปเอา carry เรา อุ้ยน้อง Veera โอเคและตอนนี้เราก็ได้รู้แล้วครับผมว่าฝั่งตรงข้ามนั้นมาจบล่างแน่นอนฮะเพราะว่าบัฟฟ้ายังอยู่นะฮะ Riktor สวัสดีพ่อหนุ่ม เมื่อกี้เราก็เห็นนะว่านายวิ่งไล่ carry เราเหมือนกัน <laughs> เราก็วิ่งไล่ carry นายเหมือนกัน <laughs> แต่เราได้อะ Riktor บอกเลยว่าเกมนำนิดๆหน่อยๆอะ Riktor มันก็สามารถเป็นอะไรที่อร่อยได้เฮ้ย ยังไงขวางเอาตัวขวาง ขวางด้วยเอ้ยเดี๋ยวมึงไปดึงอะไรตัวนั้น ไม่ชึบแทงมันจะตัดโจหู ทำไมมึงไปดึงโดนตัวกลาง Riktor แม่งยืนอยู่ใกล้ๆเองมึงไม่ดึง Riktor ล่ะวันเดอร์ สิ่งที่ทำให้แม่นางวันเดอร์ของเรานั้นแก้ทาง Riktor โรมมิ่งได้นะฮะก็คือการโรมมิ่งด้วยกันเองนี่แหละนะฮะ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่ก็คือสิ่งที่มันแก้ได้ก็คือ ulti นะ Riktor จะเป็นแบบอารมณ์โถมนะท่านผู้ชมซึ่งเวลาเขาแบบ ulti โถมเข้ามาดาบน้ำอะไรเงี้ยเรา ulti สวนได้นะท่านผู้ชม ปั๊มจำปั๊มปั๊มปั๊มหุ้ยครึ่งหลอดจะปั๊มปั๊มไม่ตายหุ้ยเอนโซตัวปลาตัวปลาปลามันหลุดแล้ว ปลามันหลุดเดียวโอ้โหแล้วกูได้ kill อีกแล้วเหรอครับ ไม่นะบอกเอาแบบนี้ ลิงบอกมาดัก อุ้ยโอ้โหสไลด์ตัวหลบสไลด์ตัวหลบสินะพ่อหนุ่ม Ryoma เอา Veera ก็ได้เอาตัวไหนดีวะเนี่ยมีแต่ตัววิ่งมา <laughs> เอาไม่ทันเลยโอ้ยมันฆ่าเพื่อนไปแล้วนู่นนะ โอ้ไม่นะ ในนี้ เดืองเอ้า โอ้ยกูเป็นอะไร กับโซ่วันเดอร์วะวันเนี้ยท่านผู้ชม ฮะ ไปนู่นแล้ว Veera หายาก็ได้อะดึงครั้งนี้มึงต้องโดนนะโอ้ยถ้าไม่โดนนี่ลบเกมทิ้งละ ช่วยอย่างสุดชีวิตมาก แล้วก็กระชากกระชากกระชาก
กระชาก
เอาอีกแล้ว โอ้ ไม่อยากลองอะ save เสียงไว้ดีกว่าขอบ่นเบาๆแล้วกันเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วว่า ผมกด skill แบบ auto แบบไม่ได้เล็ง และ แม่นาง Veera นั้นเขาก็ยืนนิ่งๆเขาคิดว่ายังไงเราก็ดึงเขาได้เขาคิดว่าเขาจะตายแล้ว แต่มันฉลับไปดึงแบบด้านข้างดึงออกข้างเฉย ไม่ดึง Veera เฉย คือผมก็ไม่เข้าใจณจุดนี้ของระบบ auto ในการดึงเหมือนกันคือกูต้องเล็งทุกช็อตเลยใช่ไหมเนี่ยกูต้องเล็งเองแบบนี้ทุกช็อตเลยใช่ไหมฮะ <laughs> ฮะ โอ้ยนอ เกมอันนี้เป็นยังก็เป็นยังซี ยังก็เป็นยังซี โอเคฮะท่านผู้ชม ไป ตีใครจะเข้ามาบอกเลยว่าผมจะ ulti อัดหน้าคุณ นะวันเดอร์อยากใส่เดี่ยวกับคุณ วันเดอร์อยากใส่เดี่ยวกับคุณ พึ่มพัม อ้าว ulti ด้วย ulti ติดด้วย เชือกไม่มา เชือกมาแต่มันก็หนีไปแล้วโอ้โหเชือกไม่มาปัญญาไม่เกิดฮะ ลิงไปตี Ryoma เฮ้ยทำไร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 อุ้ยมันเกี่ยวเจ้าเป้าหูไหมนะออก ดึงโอ้โหอันนี้ดึงพลาดเอง แต่ไม่เป็นไรมัน บินสตาร์บิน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 ถอยออกมาถอยออกมา สรุปไฟนี้ดูเดือดเลือดพล่านแต่ไม่มีใครตาย <laughs> สตาร์เอาคลิปกลางแล้วเราไปเติมล่างกันเถอะเพื่อนเราจะไปแก้ Riktor โรมมิ่งด้วยกันได้ยินว่ามันเป็นตัว meta โคตรเลยอุ้ยนั่นไงมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บพูดปุ๊บมาปั๊บอะดึงแล้วก็ฟาดด้วย ulti อยู่กลางวงแล้วครับสตาร์บิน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 หลังหลังจึ๊บ เฮ้ยจึ๊บปั๊บโอ้ยแล้วเอาอีกแล้วเอ้ย ไป โอ้ย กูอยากด่าเกมว่าอีหอก <laughs> ตายไหมเนี่ยเพื่อนกูโอ้โห โอ้โหเพื่อน เหนียวไว้เพื่อนเหนียวไก่ไว้เหนียวไก่โดนยกเรียบร้อย โอ้เราเสียล่างก่อนเลยรอดปะเพื่อนรอดปะกูมาอยู่นะ กูมาอยู่นะครับกูมาอยู่นะครับลิงตีแตกฮะลิงตีแตก เรียกได้ว่าลิงเริ่มเกิด คือเมื่อกี้ผมไม่ได้หงุดหงิด Riktor นะผมหงุดหงิดการแทง <laughs> ผมหงุดหงิดการแทงของตัวเองแต่ตอนนี้ Ryoma จะตีบ้านกูแตกแล้วฮะ ไม่ โอ้ มาอยู่ด้วยการลดระยะทางแต่ไม่น่าฆ่ามันได้นะเพื่อน mobility ทั้งสองตัวเลยทันปะเนี่ย ไม่ทันเห็นไหม โอเค เฮ้ยแต่กดดันเอาป้อมได้นะ กลางไม่มีคนกันเลยฮะเฮ้ยไอ้ คิริโตะไปกันแล้วงั้นเราต้องกดดัน อารมณ์กดดัน อารมณ์กดดันสีไปสายสีไปสายต้องไล่ด้วยแส้ฮะท่านผู้ชม ถือแส้ขึ้นมานี่เรียกได้ว่าตะเลิดเปิดเปิงตะเลิดเปิดเปิง <laughs> คือวันเดอร์บางทีเวลาเรากดแทงย้ำๆสองครั้งเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยคือบางทีมันก็แทงไม่โดน <laughs> เหมือนช็อตนั้นอะ <laughs> เหมือนช็อตที่ผมตายตัวที่สองอะ เฮ้ย บัฟบัฟบัฟโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันจะเกี่ยวโอ้โหโอ๊ยหลบได้ไง การหลบเกี่ยวแบบ3018มันหัวใจมา ล้างไปเพื่อน กดล้างแล้วได้ เรียกได้ว่าได้ฮิวเล็กๆน้อยๆด้วยนะฮะ ดักมังกร มันอยู่นั่นหมดเลย เดี๋ยวมันก็น่าจะเข้ามา contest ไม่มาไม่ได้ละ รีบตีรีบตีแล้วเพื่อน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 มีไฟแล้ว ลิงจัดการ Hayate กลางแต่กูช่วยไฟก่อนดีกว่า Riktor มา Riktor มันมา ช่วยไฟ แบบดูเดือด เลือดพล่านนี่กูดึงโดนแล้วในที่สุดครับในที่สุดครับเสียบไปอีกทีเอาให้แตก โอ้เย่ อยากจะหัวเราะเป็นภาษา rock and roll หัวเราะยังไงวะ แบบเฮ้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 แบบนี้ปะ หัวเราะแบบภาษาร็อก โอเคฮะ ไม่ได้แล้วเพื่อนไปถอยเพื่อนเราน้อยด้วย เอา creep ให้หมด เอา creep ให้หมดแลนเพื่อนแลนแลนแลนเลือดไม่มีแล้วครับกลับบ้านก่อนฮะก่อน fight ต่อไป ในช่วงที่เรากลับบ้านนั้นก็หวังว่าเพื่อนๆ จะไม่แหลมกันนะครับโอเคเกมนี้ผมออกเป็นล้างนะท่านผู้ชมผมว่าล้างน่าจะโอเคมาก ในการที่ฝั่งตรงข้ามเข้ามา ปล่อยหัวใจใส่เพื่อนเรานะฮะเพราะมันมี Veera ด้วยนะ เฮ้ยป่ามันอยู่นี่มันเพิ่งเกี่ยวมันเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จ <laughs> มันเกี่ยวอุ้ย คนหนุ่มเรียก เขาน่าจะรู้แหละว่าเราอยู่เนี่ย ใส่ปะล่ะใส่ปะล่ะยังไงล่ะอุ้ยดึงไม่ถึงเฉย โซ่เขายาวกว่าเราฮะ ของเรานี่ไม่ใช่โซ่ผมชอบพูดผิดว่าเป็นโซ่ตลอดเลยของเรานี่เป็นเชือกเรียกได้ว่า เชือกอะไรวะ <laughs> เชือกวันเดอร์ เชือกวันเดอร์เรียกว่าอะไรวะมีชื่ออยู่นะจำชื่อไม่ได้เรียกได้ว่ามันเป็นบ่วงบาศใช่ไหมถ้าในหนัง Wonder Woman นะฮะ เฮ้ย บ่วงบาศบ่วงบาศเฮดเทียจำได้ละ เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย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 วิ่งติดแบบนี้ ตายไป อ่ะฮือ เสียบทะลุหลังเสียบกลางหลังทะลุหัวใจโซนข้างหลังไว้อย่าให้มันเข้าไฟ และก็ตายไปตามระเบียบบ๊ายบายครับเพื่อนกูตายแล้วอ้าวไม่ตาย ไม่ตายก็ถอยสิครับ <laughs> รอเลยครับ เมื่อกี้ผมเรียกได้ว่าจิตวิทยาในการโซนนะท่านผู้ชมต้องทำให้ได้นะฮะท่านผู้ชมในบางจังหวะนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราต้องทำเสมอไปนะอะไรแบบนั้นนะ เอามาไกอา standard มาก่อนฮะแล้วค่อยขึ้นเป็นลองกินุสนะครับผม นี่ลิงตายปะนะอย่าตายนะ โอเค โอเค แล้วมึงไปอะไรลึกขนาดนั้นแล้วเพื่อนวิบโอ้โหเกือบด้อง เนี่ยเห็นว่าเกมนำก็อย่า <laughs> เห็นว่าเกมนำที่ชอบลึก โซน dark ไว้ก่อน สตาร์เรามีเลือดอยู่นะ Hayate ออกมาลึกมาก ฆ่าได้เหรอ มันพิ้วนะ มันพิ้วมันพลิ้วมันพลิ้วมันพลิ้วอุ้ย โอ้ยไม่ถึงสักอันโอ้โหจุกมาสเตอร์ ยกตำแหน่งจุกมาสเตอร์ให้เลย แล้วซาต้าจะตี buff เหรอฮะ มันได้ปะเนี่ยเพื่อนเฮ้ยมันจะอุ้ยติดคน ว่าจะเอา buff ออกมาติดคนแต่ฆ่าปะฆ่าปะล่ะ ฆ่าปะล่ะฮะฝากหน่อยฝากฆ่าหน่อยครับ มันเกี่ยวแล้วฮะ เว้ยเอาจริงๆเราแก้เอนโซได้ด้วยนะเนี่ย เรียบร้อย คือเวลาเอนโซเกี่ยวเราอ่ะท่านผู้ชมคือตอนมันเกี่ยวมันจะได้อะไรนี่แหละตีไวแล้วก็ลดเกาะอะไรของมันอ่ะใช่ไหม passive ผมจำไม่ได้ละ นะซึ่งถ้าเขาเกี่ยวเราฮะท่านผู้ชมเราก็พุ่งออก <laughs> เราก็พุ่งออกแล้วให้เพื่อนเข้าไปรับหน้า แล้วโซ่ที่เขาติดตัวเราอยู่ฮะเขาก็จะไม่สามารถไปเกี่ยวเพื่อนเราได้เพราะว่าเขาเกี่ยวเราอยู่ แต่ก็จบเกมแล้วครับ เย่แท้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  อันดับ2นะครับผม วิบได้เหรียญทอง เฮ้ยวิบเอฟ <laughs> วิบได้อ๋อวิบตาย1818เมสาวน้อยน้องวิบ น้องวิบ MVP ไปฮะ อู้เราทำ damage ไป 30,000 เลยนะ damage เราเยอะกว่า offlane อีก <laughs> damage ตัว roam เยอะกว่า offlane อีกโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับแก้ Riktor ในวันนี้นะครับผมแล้วก็แก้ Hayate ได้ด้วยนะฮะลืมพูดไปเลย คือเวลา Hayate มันลำอ่ะท่านผู้ชม skill วันเดอร์มันจะมี stun 2 skill นะก็คือ ulti กับ บ่วงบาดเฮเทียของเรานะฮะคือเวลาเขาลำแล้วก็ ฟาดบ่วงบาดใส่เลยถึงแม้ว่าเขาจะเลือดเต็มนะฮะ แต่มันก็ทำให้ stun นะครับผมในเรื่องของเลือดเนี่ยไม่สำคัญนะฮะเพราะว่าถ้าเราฟาดแส้โดนก็คือมันยังไงมันก็ stun นะครับผม โอเคแล้วก็ ulti ก็ไม่ต้องพูดถึงนะ stun วงกว้างกัน Hayate ได้แน่นอน นะครับสำหรับคนที่อยากเห็นตัวข้างหลังนะฮะซึ่งตอนนี้ผม ติดได้1 2แล้วก็3นะครับผมนี่จากเรื่อง คิเมสึโนะไยบะนะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนะฮะ นี่ อยากรู้วิธีทำไหมถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกนะครับผม <laughs> ไม่เสียตังค์สักบาทเนี่ยไม่เสียตังค์สักบาทนะฮะมี9ตัวอะไรคือแต่ว่าตอนนี้ติดได้3ตัวขี้เกียจติด <laughs> โอเคเจอกันคลิปหน้า See you.